Anubis เนี่ยคือเทพเจ้าแห่งอียิปต์โบราณครับผม ซึ่งเป็นเทพแห่งความตายและการจัดการพิธีศพ ซึ่งบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยแม่งก๊อปมาแม้กระทั่งเทพโบราณ โอเคเข้าใจนะครับ มันเป็นเกมครับ อีกอย่างหนึ่งคือ หน้าตามันเหมือนลูคาริโอซะด้วย โอ้โห ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยครับ ก็ถ้าหากว่าให้ผมเนี่ยลองทำการสู้กับเจ้าบอส Anubis ดูเนี่ย ผมก็คงจะสู้ไม่ไหวครับผม เนื่องจากว่ามันเป็นบอสที่ค่อนข้างจะขี้แอคแล้วก็เก่งพอสมควรเลยครับ ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีมันเนี่ยครับ มันก็สามารถวาร์ปไปวาร์ปมาได้ด้วยทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะลำบากใจในการฆ่ามันฮะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าลองสังเกตดูผมยังไม่เคยตบมันเลยสักครั้งหนึ่งแต่ว่าผมเนี่ยก็กลับมีเจ้า Anubis อยู่ในทีมครับผมนี่ฮะออกมาเลย Anubis นี่แน่และถามว่าทำไมผมถึงมีเจ้า Anubis ได้ครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยครับผมก็มีคำตอบให้ครับผมนั่นก็คือการ breed นั่นเองครับก่อนอื่นเลยเนี่ยครับเวลาที่เราเวลน้อยกว่า Pal ของฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเราตีนะครับ damage เราจะถูกลดครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการตีให้ดู ปึ้งdamage เข้า 11 ซึ่งจะตีกว่าจะตีมันตายเนี่ยครับทั้งวันนะบอกเลย เรามึงดูพี่แกตีกูตีดิกูตายแน่อย่างเงี้ยซึ่งขอหนีก่อนแล้วกัน โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยครับจะมาสอนวิธีการ breed ครับผมโดยจะมีทั้งหมด7 Pal ที่เราสามารถทำการ breed ออกมาให้เป็น Anubis ได้นั่นเองครับก่อนอื่นเลยเนี่ยขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ซึ่งเจ้า Pal แต่ละตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยครับเพื่อนๆก็สามารถหามาได้นั่นเองฮะซึ่งเจ้า Anubis ตัวนี้เนี่ยครับก็เวลาเราทำการเพาะพันธุ์ออกมาเนี่ยครับก็จะบอกเลยว่ามีค่าใช้แรงงานที่ดีมาก บอกตามตรงเลยคือ จับมึงมาใช้แรงงานโคตรดีครับ มีความสามารถในการ handiwork อยู่ที่เลเวล 4 มีการขุดที่เลเวล 3 แล้วก็มีการขนส่งที่เลเวล 2 บอกเลยครับว่า โอ้โห เวลาช่วยสร้างทีเนี่ยครับ โคตรจะเร็วอะ่ะ โอเคเอาเป็นว่าก่อนเลยกลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคครับ เลยก่อนจะไป breed เลยเนี่ยครับ สิ่งแรกที่สำคัญในการ breed เลยเนี่ยก็คือเค้กนั่นเองครับ โดยเค้กเนี่ยครับ พวกวัตถุดิบต่างๆเนี่ย เราสามารถหาได้จากการ เดินทางไปที่นี่ครับผม Small Settlement ครับผมในนี้เนี่ยจะมีหมู่บ้านแล้วก็ไปซื้อพวกเสบียงวัตถุดิบได้เลยครับ ส่วนพวก honey นะครับหรือว่าน้ำผึ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปจับจากเจ้า นี่ครับแถวๆนี้ครับผมจะเป็นเขตของพวก Cinnamon แล้วก็อลิซาบีครับที่เวลาเราข้ามมันเนี่ยจะสามารถ drop น้ำผึ้งมาได้ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการฟาร์มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถ craft เค้กได้ครับผมเอาเป็นว่าเซตแรกเลยสำหรับการ breed ออกมาให้เป็น Anubis นั่นเองนะครับก็คือเจ้าหนูน้อยที่มีชื่อว่าเพนคิงแล้วก็บูชีนั่นเองฮะ โดยเพนคิงนะครับก็คือเจ้าหนูเป็ดน้ำตัวนี้นั่นเองครับผม โดยเจ้าหนูน้อยเป็ดน้ำตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถหาได้จากเขตนี้นั่นเองครับผม เราสามารถมาตีบอสเพนคิงตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็ raid มันบุกกูเฉยเลยเอาเป็นว่าทีมผมเก่งให้ทีมผมเคลียร์ไปแล้วกัน โอเคครับ นอกจากตัวนี้เนี่ยเวลาเราทำการจับมันมาได้แล้วเนี่ยครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องทำการหาเลยก็คือเจ้าบูชีครับ โดยบูชีเนี่ยก็สามารถหาได้จากการตีบอสเหมือนกัน จะเป็นบอสที่มีเลเวลอยู่ที่ 23 ที่เขตตรงนี้นั่นเอง นี่ฮะ ลองซูมเข้ามาดู จะเป็นบูชีตรงนี้ เราก็สามารถทำการปราบมันขึ้นมาได้ครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็แค่ทำการนำมันเข้าไปในเครื่อง breed ฮะ แล้วยังไงต่อ อันนี้บีคอนบุกครับผม โอ้โห โอ้โหไพลินกูตายก่อนเลยตัวหนึ่งแล้วยังไงครับตอนนี้ทีมของผมค่อนข้างจะลำบากใจนิดหน่อยครับผมแล้วก็ตีกันแล้วครับจังหวะนี้ค่อนข้างจะตีกันนัวเฉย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 โอ้โอเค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 ผมอยากจะจับบีคอนสักตัวหนึ่งอะถ้าเป็นไปได้นะตัวนี้นั่นโอเคอัตราในการจับอยู่ที่ 8% ครับสำหรับการจับมันแตกเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยขอจับหน่อยได้ไหมนี่แน่ เฮ้ยจับยากจังอะเราอะ อย่าเพิ่งหนีดิเฮ้ยอย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนีโอ้โหมันหนีไปแล้วโอเคโอเคไม่เป็นไรฮะโอเคครับก็อย่างที่ผมบอกเซตแรกไปครับก็คือการ breed ระหว่างเจ้าบูชิกับเพนคิงซึ่งหากแล้วว่าเรา breed เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไข่มาซึ่งจะเป็นไข่ Huge Egg ซึ่งไข่ Huge Egg เนี่ยครับจะมีลักษณะประมาณนี้เลยก็คือเวลาเรารอเสร็จเนี่ยครับก็จะได้เป็น Huge Rocky Egg ครับผมแล้วเวลาเราเพาะพันธุ์ออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นเจ้าหนูน้อย Anubis นั่นเองฮะโอเคครับต่อไปเซตต่อมามีชื่อว่า ควายเวิร์ดแล้วก็ชิเลตครับผมซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นตัวที่สามารถหาได้ง่ายมากๆครับผมโดยควายเวิร์ดเนี่ยครับเป็น Pal ที่เราสามารถหาได้จากแถวนี้เลยปึ๊บเราเลื่อนมาใน map ครับผมแล้วก็จะอยู่ที่บริเวณแถวแถว Anubis ครับผมจะเป็นบอสควายเวิร์ดเลเวล23 ปราบได้ง่ายเหมือนกันส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับมีชื่อว่าชิลเลตครับผมชิลเลตจะมี ลักษณะอยู่ที่บริเวณนี้ครับผมเลเวล11ถือว่าเป็นบอสเริ่มต้นให้เราสามารถครอบครองได้ง่ายๆเลยครับน่าชิลเลตจะเป็นตัวหน้าตาประมาณนี้เลย นี่ครับจะเป็นเจ้าหนอนน้อยตัวนี้ส่วนเจ้าควายเวิร์เนี่ยครับจะเป็นเจ้าหนูที่มีลักษณะประมาณนี้เลยอยู่ไหนวะ นี่ควายเวิร์น ปึ๊บปึ๊บนี่ควายเวิร์นของเราจะเป็นมังกรน้ำแข็งตัวขนาดใหญ่ที่เป็นแค่ธาตุมังกรไม่มีน้ำแข็งโอเคครับต่อไปเนี่ยจะเป็นเซตที่3กันแล้วครับเซตที่3เนี่ยครับจะเป็น ซูซาคูอควาครับผมอีกตัวหนึ่งจะเป็นลูชอครับผมซูซาคูอควาเนี่ยครับจะเป็นตัวที่ผมจะขึ้นให้ดูในรูปแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นลูชอลูชอจะเป็นหมูป่าครับผม ซึ่งหมูป่าเนี่ยเป็นตัวที่หาง่ายอาจจะลำบากตรงที่หาตัวเจ้าซูซาคูครับผมซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยผมขอยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆจับไปตอนต้นเกมแล้วกันอาจจะลำบากนิดหน่อยในการสู้ครับผมซึ่งยิ่งเป็นร่างของอควาด้วย มาที่ตัวต่อมาครับผมจะเป็นไนท์วิงกับเลฮาวครับผมเลฮาวเนี่ยจะเป็นหมาป่าสายฟ้าตัวนี้เลยปึ๊บ ปั๊บเลฮาวจะเป็นหมาป่าสายฟ้าตัวนี้ครับซึ่งถ้าว่าเราพาพี่แกเนี่ยเข้าเครื่อง breed ไปกับไนท์วิงที่เป็นตัวตัวนี้ ปึ๊บ เพื่อนๆก็จะได้รับเป็น Anubis อีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับผม โอเคครับซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็บอกแล้วครับว่าการผสมพันธุ์เนี่ยง่ายเกินที่เพื่อนๆคิดครับผมเพื่อนๆจะมี Anubis ในการครอบครองตั้งแต่เวลแรกๆก็สามารถทำได้เหมือนกันต่อไปเป็นอินซิเนแรมกับเจ้าเซอร์เฟนครับผมโดยเซอร์เฟนเนี่ยครับจะเป็น Pal ที่มีลักษณะประมาณนี้ปึ๊บจะเป็นเหมือนลาพลาสเลยชิบหายโอ้โหอันนี้ก๊อปกันมาทั้งรุ่นปะครับเนี่ยอยู่ในน้ำนี่ใช่เลยลาพลาสชัดๆแน่โอ้โห ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับจะเป็นเจ้าหนูน้อยเป็นอินซิเนแรมครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยครับผมก็ยังคงไม่มีเหมือนเดิมครับซึ่งขอไม่แนะนำสำหรับเวลต้นเกมให้เราทำการจับแล้วกันนะฮะโอเคครับต่อไปเนี่ยครับจะเป็นอาซอกกับไพลินครับผมอาซอกกับไพลินเนี่ยครับจะเป็น2ตัวนี้ ไพลินอยู่ไหนวะอาซอกจะเป็นเจ้าหนูน้อยตัวนี้ ปึ๊บแล้วก็ไพลินจะเป็น นี่ฮะจะเป็น2ตัวนี้จะเป็นการ breed ระหว่างอาซอกปุ๊บแล้วก็ไพลินครับผมนี่แน่ จะเป็น2ตัวนี้เลยด้วยอาซอกเนี่ยครับเผื่อเพื่อนๆไม่รู้อาซอกจะเป็น Pal ที่หาได้จากบริเวณที่นี่ครับเลยทะเลทรายไปอีกครับส่วนอีกบริเวณหนึ่งก็คือตรงภูเขาไฟแล้วก็ยังอีกที่หนึ่งก็คือเราสามารถหาได้จากตรงทุ่งประมาณแถวนี้ครับผมก็สามารถหาเจ้าอาซอกได้ฮะส่วนเจ้าไพลินเนี่ยครับก็เป็นโปเกมอนม้าไฟกูเรียกโปเกมอนละจะเป็นม้าไฟที่เราสามารถหาได้จากแถวๆนี้ครับผมจะเป็นแถวภูเขาไฟระเบิดจะเป็นไม่จะเป็นแถวภูเขาไฟ obsidian ก็สามารถมาหาเจ้าไพลินได้เช่นเดียวกัน โอเค ซึ่งถ้าหากว่าเราสาวนำ2ตัวนี้เนี่ยมา breed รวมกันเนี่ยครับเราก็จะได้เป็นเจ้า Anubis ครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมนำเจ้าโฟเซนออกมาก่อนแล้วกัน ปึ๊บเอาผมเอาโฟเซนไป breed ทิ้งไว้ก่อนมา หนักใช้ได้เนี่ยโอ้โหบอกแล้วให้กินน้อยๆไม่ฟังกันเองน่ะไปครับโยนเข้าไปปึ๊บปล่อยมันทิ้งไว้นี่ฮะอ๋อโอเคผมไม่มีเค้กนี่หว่าช่างมันแล้วกันโอเคครับผมซึ่งเราถ้าเราทำการ breed เสร็จแล้วเนี่ยครับจะได้เป็น Anubis มาส่วนอีกเซตหนึ่งที่ผมจะแนะนำในการ breed เลยเนี่ยก็คือเจ้าบีคอนกับแคปิตี้ครับผมโดยบีคอนเนี่ยครับจะเป็น Pal ที่เราสามารถหาได้จากการจับก็ได้อย่างการตี raid ตะกี้เนี่ยผมก็จับเบียคอนมาส่วนอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ยก็คือแคปิตี้ครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเจ้าเบียคอนเนี่ยครับนอกจากจะตี raid ได้จับได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถหาได้จากการตีบอสที่บริเวณนี้ เบียคอนจะอยู่ที่เขตบริเวณนี้ครับเพื่อนๆมาหาพร้อมเจ้าอาซอกได้เลย จะเป็นบริเวณนี้ครับจะเป็นภูเขาครับในถ้ำที่มีเบียคอนอยู่ครับก็สามารถมาจับได้โอเคครับนอกจากนี้เองเนี่ยครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าแคปิตี้หรือว่าเจ้าตัวพืชนั่นเองเจ้าตัวพืชเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาได้เหมือนกันครับโดยการหาได้จากการ ปึ๊บ ออกมาโชว์กันขอโชว์หน้าหน่อยดิไม่ใช่มึงคาทารัตเก็บก่อนไปเก็บของไปก่อนแคปิตี้ครับจะเป็นเจ้าหนูน้อยตัวนี้ครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถหาได้เช่นเดียวกันโดยเจ้าแคปิตี้เนี่ยก็หาได้ค่อนข้างจะง่ายครับผมเพื่อนๆสามารถเดินทางได้หลายที่รวมถึงบ้านเกิดของผมเนี่ยก็มีเจ้าแคปิตี้เกิดเยอะๆเหมือนกันถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการจับแคปิตี้มาผสมพันธุ์กับ Anubis ละกันนะฮะ แล้วต่อมาก็น่าจะเป็นการ breed ครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่าซึ่ง การ breed ที่ผมแนะนำครั้งสุดท้ายที่ breed ได้เป็น Anubis ก็คือเจ้าซินนามอสกับแวนเวียมครับผมจะเป็นเจ้าตัวนี้เลย ซินนามอสอยู่ไหนวะ อ๋อผมน่าจะไม่ได้จับมาครับสำหรับโปเกมอนแมลงฮะ ไวเวียมจะเป็นเจ้าตัวนี้ฮะ ไหนดูซิปึ๊บจะเป็นเจ้าหนูน้อยนกตัวนี้ครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยครับนอกจากใช้ breed แล้วเนี่ยใช้เดินทางก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีครับเพราะมันปลดล็อกในเลเวลที่20 กว่าก็สามารถปลดล็อกอานของมันให้เราทำการขี่บินได้แล้วครับ นอกจากนี้เนี่ยครับยังสามารถหาจับได้ค่อนข้างจะไม่ลำบากจนเกินไปครับผมซึ่งก็ถ้าถามว่าอาจจะยากไหมก็ยากนิดหน่อยครับผมแต่ก็ไม่ได้ยากถึงขั้นที่แบบเราไม่สามารถสู้ได้ครับผมหาได้จากบริเวณนี้เลยปึ๊บ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถหาได้จากบริเวณตรง obsidian ตรงนี้ครับจะเป็นภูเขาไฟ obsidian ก็สามารถหาได้ครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเจ้าซินามอสซินามอสอย่างที่ผมบอกไปครับนอกจากจะหาน้ำผึ้งแล้วเนี่ยก็แวะไปจับมาสักตัว2ตัวมาทิ้งไว้ก็ไม่ดีไม่แย่เหมือนกัน ก็จะจับได้จากบริเวณแถวนี้เหมือนกันครับผมสำหรับเจ้าซินามอสนั่นเองครับผมและนี่ก็คือ 7 วิธีการ breed โปเกมอนใหม่ 7 วิธีการ breed Pal ของเราให้ออกมากลายเป็น Anubis นั่นเอง ปึ๊บปึ๊บเอาเป็นว่าเก็บให้หมดก่อน แล้วก็เอาเป็นตัวคีย์แอคของเราออกมา Anubis ออกมาก่อนปึ๊บอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Frozen ของเราที่ยังไม่ได้ใส่เข้ามา และนี่ก็คือ หลัง breed เสร็จครับจะได้เป็น Anubis ที่เพื่อนๆต้องการนั่นเอง บอกเลยว่าใช้ทำงานเนี่ยครับสปูดปาสปูดปีกมากๆเลยครับ บอกเลยไวว่องว่องไว ดูดิครับไปทำงานละโอ้โหถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆเชียร์โอเคครับเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับคลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีบทำให้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนครับบ๊ายบาย see you.